ส่วนบ้านฉันวันนี้นะคะยังคงเกี่ยวพันกับเรื่องกีฬาอยู่เหมือนกันนะคะ ไปที่จังหวัดระนองดูประเพณีแข่งเรือยาวขึ้นขนชิงธงที่นั่นนะคะ จัดขึ้นที่คลองบางริ้น มีความพิเศษก็คือคลองที่นั่นเป็นน้ำแร่ทั้งคลองเลยนะคะ ไปติดตามจากนักข่าวพลเมืองจังหวัดระนองค่ะ
ความสามารถของฝีพายจากหลายพื้นที่ สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมทั้งสองฝั่งคลอง ที่มาร่วมประเพณีแข่งเรือยาวขึ้นโขนชิงธง ที่ตำบลบางริ้น อำเภอเมือง จังหวัดระนอง เป็นประจำทุกปี ที่ภาคใต้และระนองฝนตกชุกและมีแม่น้ำสำคัญหลายสาย จึงมีการแข่งเรือยาวเป็นประเพณีที่สำคัญที่สืบทอดกันมาหลายรุ่น แต่ปีนี้เป็นปีสำคัญสำหรับการแข่งเรือประเพณีขึ้นโขนชิงธงที่จังหวัดระนอง พิเศษที่เป็นการฉลองครบรอบ 150 ปีของเมืองระนองที่แยกจากเมืองชุมพร
ของเทศบาลตำบลบางริ้นก็จะเพื่อให้มีการส่งเสริมการท่องเที่ยว ให้ว่าตำบลบางริ้นเป็นเมืองที่มีน้ำแร่ทั้งลำคลองและบ่อน้ำแร่ที่มีอยู่ทั่วไปในพื้นที่บางริ้น การจัดงานพายเรือขึ้นฝนชิงธงเพราะว่าต้องการให้คนมาร่วมมาเที่ยวว่าคลองเราเป็นน้ำแร่ทั้งคลองไม่ใช่เป็นคลองธรรมดา
คลองบางริ้นไหลมาระหว่างหุบเขาซึ่งเป็นพื้นที่ขุมเหมืองดีบุกดั้งเดิม และมีแนวของน้ำพุร้อนที่จะมีน้ำร้อนไหลซึมขึ้นมาตามรอยแตกของหินและคลอง โดยมีลักษณะใสสะอาดไม่มีกลิ่นกำมะถัน คลองแห่งนี้ยังเป็นคลองสายหลักของชาวบ้านในการใช้ชีวิตประจำวัน เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจทำกิจกรรมสำคัญเช่น การแข่งขันเรือยาวในวันนี้
ก็รู้สึกสนุกสนานมากค่ะที่ทางภาคใต้ของจังหวัดระนองนะคะ ได้มีการจัดงานแข่งเรือพายขึ้น เพื่อที่นักท่องเที่ยวเขาจะได้รู้จักวัฒนธรรมไทยมากขึ้นด้วยค่ะ
นอกจากความสนุกสนานจากการแข่งเรือยาวประจำปีแล้ว ลูกหลานชาวจังหวัดระนองยังมีโอกาสได้เห็นและได้สืบทอดวัฒนธรรมท้องถิ่นและเข้าใจในความสำคัญของชุมชนที่สืบทอดรากฐานความเป็นไทยในบ้านของตนเอง นักข่าวพลเมืองกลุ่มเฉพาะกิจนิวกระจายข่าว จังหวัดระนองรายงาน